เหรียญร5ช้างสามเศียร ในสมัยร5นะครับ เหรียญนี้มีราคาแพงมากครับเพื่อน เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ รายละเอียดนะครับ ด้านข้างเขียนว่าจุฬาลงกรณ์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเขียนว่าสยามมินนะครับ ทรงพยศนะครับ ด้านหลังเป็นช้างเอราวัณนะครับ สยามรัฐนะครับ ด้านฝั่งด้านตัวอักษรด้าน ข้าง อีกฝั่งเขียนว่า1นะครับรศ117นะครับ สวยงามทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้เป็นล้านนะครับ